เสือสุนทรนักโทษประหาร โดยไพฑูรย์ พันธุ์เชื้องาม จากนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพ พบกันอีกแล้วครับ ในเรื่อง เสือสุนทรนักโทษประหาร โดยไพฑูรย์ พันธุ์เชื้องาม เมื่อเกิดคดีขึ้นตำรวจจะเข้าไปสอบสวน ทำสำนวนรวบรวมหลักฐาน ทั้งที่เป็นพยานวัตถุและพยานบุคคล ติดตามจับกุมคนร้าย ส่งสำนวนการสอบสวนไปยังเจ้าพนักงานอัยการเพื่อพิจารณาสำนวนคดีหากพบข้อบกพร่องหรือช่องที่ทนายจำเลยอาจจะอาศัยเป็นช่องทางให้จำเลยพ้นผิดหรือได้รับโทษน้อย จะตีกลับสำนวนพร้อมกับข้อแนะนำให้ตำรวจกลับไปสอบสวนเพิ่มเติม ก่อนจะนำมาดูอีกครั้ง เมื่อหมดข้อท้วงติงแล้วก็ส่งตัวจำเลยขึ้นสู่การพิจารณาของศาล อันพ้นจากความรับผิดชอบของตำรวจ ไพฑูรย์บอกว่าทุกยุคทุกสมัยใครจะติดคุกใครจะถูกกันเป็นพยาน ใครจะพ้นผิดล้วนเป็นฝีมือของตำรวจผู้ทำสำนวนทั้งนั้น ที่ไพฑูรย์ต้องโทษประหาร2 คดีกับจำคุกอีก100 กว่าคดีก็ด้วยสำนวนของตำรวจ สำหรับไพฑูรย์บอกว่าโดยส่วนตัวนั้นก็ผิดจริงแต่ไม่เลวเหมือนในสำนวนการสอบสวนของตำรวจ ใครมีเงินมีเส้นใหญ่ พอสำนวนการสอบสวนจะอ่อนยวบยาบ จนคนที่น่าจะติดคุกกลับรอด คนที่ไม่น่าจะติดคุกกลับติดคนผิดกลับถูกกันเป็นพยาน หลังจากที่ไพฑูรย์ได้รับพระราชทานอภัยโทษ จากสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ออกมาดำเนินชีวิตตามปกติ ก็มีการออกกฎหมายว่าด้วยบุคคลอันธพาล ให้อำนาจเจ้าพนักงานตำรวจจับกุมคุมขังผู้ต้องหาไว้ได้เป็นเวลา1 เดือนโดยไม่ต้องแจ้งข้อหา พอพ้น1 เดือนไปแล้วยังทำสำนวนไม่เสร็จ มีอำนาจฝากขังต่อไปได้อีก ใครโดนข้อหาอันธพาลไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตไปเลย สมัยนั้นมีการส่งนักโทษที่เป็นอันธพาลไปยังเกาะตารุเตาอีกครั้ง ตายที่เกาะก็มากที่กลับมาได้ก็ต้องพักฟื้นกันยาวหลายปีกว่าจะแข็งแรง เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรง แต่ยังทำกันลงคอกับอีกข้อหาหนึ่งคือข้อหากระทำการเป็นซ่องโจร โดยในสำนวนจะบอกว่าการทำการเป็นซ่องโจรร่วมกับผู้ต้องหาที่ยังหลบหนี แค่นี้ประตูห้องขังกับประตูคุกก็เปิดรอไว้แล้ว ต่อมาได้มีการยกเลิกกฎหมายว่าด้วยการกระทำตัวอันเป็นอันธพาลกับซ่องโจร รวมทั้งให้อำนาจเจ้าพนักงานสอบสวนกักขังผู้ต้องหาไว้ในขณะสอบสวนได้ไม่เกิน 48 ชั่วโมง หากหาหลักฐานไม่ครบให้ปล่อยตัวชั่วคราวเปิดโอกาสให้ผู้ต้องหาได้พบทนายเปิดโอกาสให้ผู้ต้องหาไม่ต้องให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน แต่ขอไปให้การในชั้นศาลได้ ทำให้ผู้ต้องหาได้รับโอกาสเพิ่มขึ้น ซึ่งสมัยเมื่อไพฑูรย์โลดแล่นอยู่ในวงกรอาชญากรรมไม่เคยได้รับโอกาสนั้น โอกาสที่ได้รับก็คือการหวดด้วยกระบองอัดด้วยแข้งตั้งแต่1สลบ2สลบไปถึง3สลบ เมื่อถูกจับกลับเข้าไปในคุกผู้บัญชาการเรือนจำและผู้คุมบอกว่าทำให้ถูกอธิบดีกรมราชทัณฑ์คาดโทษ ถูกลดเงินเดือนเสียประวัติราชการเพราะเสือไพฑูรย์แหกคุก จึงต้องเอาคืนแม้แต่การโบยด้วยหวาย ที่คุณพระกล้ากลางสมรลงมือเอง แม้ไม่เข้าเนื้อ เนื้อก็ไหม้ผิวหนังเจ็บปวดลงไปถึงชั้นในไพฑูรย์ก็โดนมาแล้ว นักโทษชายสุนทร ไพฑูรย์บอกว่าจำนามสกุลไม่ได้ ถูกส่งมาเรือนจำคลองไผ่เพื่อมารอประหารชีวิตด้วยข้อหาฉกรรจ์คือฆ่าเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่ เพื่อหลีกหนีการจับกุม ฆ่าคนโดยเจตนาและเหี้ยมโหดโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ไพฑูรย์เป็นพี่เลี้ยงให้นักโทษชายสุนทร วันหนึ่งนักโทษชายสุนทรถามไพฑูรย์ว่า อาจารย์หากผมขอให้อาจารย์ร่างหนังสือขอพระราชทานลดโทษประหารผมมีโอกาสมากน้อยเพียงใด เล่าเรื่องทั้งหมดมาให้ฟังอย่างสัตย์จริงก่อนจึงจะบอกได้ว่าได้หรือไม่ นักโทษชายสุนทรต้องออกจากโรงเรียนประจำจังหวัดเพราะในเบิกผู้เป็นบิดาถูกมือปืนยิงตายขณะไถนา ก่อนจะเกิดเหตุในอ้นเศรษฐีที่ดินต้องการที่นาของในเบิก เพื่อไปรวมกับที่นาของชาวนารายอื่นๆที่ถูกบีบให้ขายและย้ายหนีไปตายที่อื่น แต่ในเบิกไม่ขาย ทำให้ในเบิกต้องกลายเป็นศพจับมือใครดมไม่ได้ เพราะนางริ้วผู้เป็นภรรยาป่วยนอนอยู่กับบ้าน นางสาวรุ้งนำข้าวกลางวันไปส่งก็พบพ่อนอนตายอยู่ในนามีรอยถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่หน้าจนเละ ตำรวจไปพลิกศพจากนั้นก็เงียบหายไป สุนทรไปสอบถามความคืบหน้าทางตำรวจได้แต่บอกว่ากำลังติดตามจับกุม สุนทรต้องทำนาแทนพ่อเพื่อเลี้ยงแม่และน้องหมดโอกาสเรียน ต่อไปเปลี่ยนสารวัตรคนแล้วคนเล่า คดีของนายเบิกยังคงไม่คืบหน้าแต่อย่างใด นายอ้นรอเวลาให้เรื่องเงียบจึงมาหาสุนทรที่บ้าน สุนทรฉันขอพูดกับนายตรงๆว่าฉันต้องการที่นาของนายเพราะผืนที่ติดกับฉัน ฉันซื้อไว้หมดแล้วฉันยินดีซื้อด้วยราคาที่ยุติธรรมนายคงฉลาดกว่าพ่อนายฉันหวังว่าอย่างนั้น ผมก็โง่เหมือนพ่อผมนั่นแหละคือไม่ขายครับเพราะที่นาผืนนี้พ่อผมเอาชีวิตเข้าแลกกว่าจะได้นาผืนนี้มาเพื่อไว้เป็นมรดกตกทอด ในที่สุดก็ต้องมาตายเพราะไม่ยอมขายที่ดินผืนนี้ ไอ้เด็กวันซืนคิดจะกำแหงกับกูมึงรู้จักกูน้อยไปแล้วคนโง่แบบพ่อมึงกับตัวมึงไม่น่าจะอยู่บนโลกนี้กูให้โอกาสมึง7 วันกูจะกลับมาฟัง ไม่ต้องมาหรอกผมไม่ขายยังไงก็ไม่ขาย นายอ้นกลับไปด้วยความหัวเสียส่วนสุนทรระมัดระวังตัวมากขึ้น ไปไถนาเตรียมข้าวไปกินให้แม่กับน้องสาวไปด้วยเพราะเกรงว่าอยู่บ้านจะไม่ปลอดภัย ปืนลูกซองเดี่ยวตราเสือของพ่อเอาสะพายบ่าไปไถนาก็สะพายปืนไปด้วย วันหนึ่งนางริ้วป่วยหนักต้องนำส่งโรงพยาบาลให้นางสาวรุ่งไปเฝ้าไข้ที่โรงพยาบาล ส่วนสุนทรอยู่เฝ้าบ้านอาทิตย์หนึ่งไปเยี่ยมแม่ครั้งหนึ่ง ครั้งสุดท้ายไปพบแต่แม่คนเดียวน้องสาวหายไป แม่บอกว่าหายไปเฉยๆ สุนทรไปสอบถามยามก็พอจะได้ความว่ามีคนมาพาออกไป สุนทรตรงไปที่บ้านในอ้น ในอ้นออกมารับหน้า สุนทรถามแบบไม่เกรงใจ น้องสาวผมเป็นยังไงบ้าง สบายดีแต่ตกลงว่ามึงจะขายใช่ไหมล่ะจะได้จัดการให้เรียบร้อยไป ผมต้องเห็นน้องสาวผมก่อนจึงจะคุยเรื่องที่นา นายอ้นให้ลูกน้องไปนำตัวนางสาวรุ้งออกมาพบ สุนทรขอเวลาคุยกับน้องสาวเป็นการส่วนตัวเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ถูกกระทำปูยี่ปูยำปรากฏว่ารอดปากเหี่ยวปากกามาได้จึงกลับไปคุยกับนายอ้น ขอเวลา7 วันขอหาที่อยู่ใหม่เพราะขายที่นาก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน ได้ มึงพร้อมเมื่อไร ไปที่ดินกับกูกูจะเอาเงินไปจ่ายให้มึงหลังจากมึงโอนที่ดินให้กูแล้ว เป็นอันตกลง สุนทรนำน้องสาวไปฝากไว้กับผู้เป็นอาที่สุพรรณบุรี ตัวเองไปทำนิติกรรมโอนที่ดินนำเงินที่ได้ไปให้แม่และน้องเก็บไว้เป็นทุน ตัวเองกลับบ้านหาซื้อปืนพกเถื่อนและกระสุนลูกซองพร้อม ไปเข้าชุมโจรเสือแก้วที่เพชรบูรณ์จนได้รับการแต่งตั้งเป็นองครักษ์เสือแก้ว สุนทรบอกกับเสือแก้วที่มาเป็นโจรเพราะต้องการแก้แค้นให้พ่อ เสือแก้วรอดตายเพราะสุนทรช่วยชีวิตมา3 ครั้งจึงต้องการจะตอบแทนสุนทร จึงออกปากว่าต้องการอะไรจะจัดให้สุนทร สุนทรเล่าความจริงให้ฟังว่าที่มาร่วมชุมโจรเพราะต้องการแก้แค้นแทนพ่อ เสือแก้วจึงจัดสมุนให้5 คนมีปืนยิงเร็วครบมือ ส่วนสุนทรเสือแก้วให้พกปืนพาราเบลลัมคู่มือ สุนทรไปดูลาดเลาดีแล้วจึงเขียนแผนที่ทางเข้าออกบ้านไร่ในอ้นเพื่อบุกเข้าประสานงากัน อาศัยวันแรม15 ค่ำเป็นเลิกดีบุกเข้าไปคืนนั้นบังเอิญมีสายตรวจจากกองเมืองมาพักค้างคืนจึงเกิดการยิงต่อสู้กันขึ้นตำรวจตายไป3อีกคนหนึ่งไปอารักขาในอ้น สุนทรตามขึ้นไปเกิดยิงกับตำรวจสายตรวจสายตรวจพลาดท่าถูกยิงตาย ในอ้นถูกจับ สุนทรให้มัดมือมานอนหงายหลังอยู่กลางลานบ้าน สุนทรเอาเท้าเหยียบอกในอ้นถมน้ำลายใส่ คำรามว่า กูเป็นเสือสุนทรมาจากชุมโจรเสือแก้วมาทวงชีวิตมึง ใช้ให้กับพ่อของกูที่มึงให้มือปืนไปยิงตายคานา บีบจนกูต้องกลายเป็นเสือ วันนี้ก่อนที่กูจะส่งมึงไปนรกมึงจะได้รับความเจ็บปวดที่กูต้องทนรับตลอดมา มึงจะไม่อโหสิกรรมกับกูกูก็ไม่ว่าสักคำ ใต้ถูกจุดแดงโร่ ขีดใต้ร้อนๆหยดลงมาที่พื้นตลอดเวลา สุนทรหยดขี้ใต้ลงที่แผ่นอกของในอ้นมันกัดกินเนื้อสดๆเข้าไปในอ้นส่งเสียงร้องดังลั่น ไฟจากขี้ใต้ลุกไหม้เนื้อของในอ้นเหม็นเขียวตลบ ความทรมานเพิ่มมากขึ้นหยดใต้ก็มากขึ้นในอ้นด่าทอเสียงขลมปากก็ร้องว่าฆ่ากูเสียเลยทรมานกูอยู่ทำไมไอ้สุนทร ยังก่อนไอ้อ้นกูยังมีทีเด็ด สุนทรหยดขี้ใต้ลงไปที่ในตาของในอ้นในอ้นปิดเปลือกตารับใต้ลุกโชนไม้เปลือกตาของในอ้นเสียงในอ้นร้องเหมือนวัวถูกตอน คราวนี้มึงตายได้แล้วไอ้อ้น ปืนในมือของสุนทรยิงใส่ในอ้นทีละนัดไล่จากขาถึงหน้าผากจนหมดแมกกาซีน ชุมโจรเสือแก้วแตกเพราะตำรวจท้องที่ร่วมกับกำลังตำรวจตระเวนชายแดนบุกเข้าทลายเสือแก้วตายคาชุมโจร เสือสุนทรถูกจับเป็นได้รับโทษประหาร ไพฑูรย์ถอนหายใจก่อนจะกล่าวกับสุนทรว่า จะทำเรื่องฎีกาให้แต่จะสำเร็จหรือไม่ก็สุดแล้วแต่ จะทรงมีพระเมตตาก็แล้วกัน รายการสองยามขอขอบคุณ เสือสุนทรนักโทษประหารโดยไพฑูรย์ พันธุ์เชื้องาม จากนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว